สำนักงานการไฟฟ้าจันทบุรีนะคะจัดพิธีปล่อยขบวนแถวตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในอาคารหลังวิกฤตน้ำท่วมจันทบุรีค่ะเพื่อสร้างความอุ่นใจแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า ห้าร้อย ครัวเรือนค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจันทบุรีได้จัดพิธีเปิดกิจกรรม พี อี เอ ตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในอาคารให้ปลอดภัยหลังน้ำลดโดยมีนายพัชรินทร์นาวารัตน์ผู้ชำนาญการระดับ เก้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจันทบุรีได้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ต่อนายสำเนาบุญแก้ววันผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจันทบุรีประธานในพิธีเปิดกิจกรรม สืบเนื่องจากสภาวะวิกฤตน้ำท่วมจันทบุรีในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่จนมีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ที่สำคัญในเขตเมืองจันทบุรีจึงทำให้การไฟฟ้ามีความจำเป็นต้องตัดกระแสไฟเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของประชาชนซึ่งครอบคลุมพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังสูงทั้งในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างเทศบาลเมืองจันทบุรีและเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์จำนวน สี่ หมู่บ้านได้แก่หมู่บ้านชัยยันจำนวน เก้าสิบห้า ครัวเรือนหมู่บ้านนาฏศิลป์จำนวน สามร้อยหนึ่ง ครัวเรือนหมู่บ้านมั่นคงบ้านล่างพูนทรัพย์จำนวน แปดสิบสอง ครัวเรือนและซอยสุขทุกวันจำนวน เก้าสิบสี่ ครัวเรือนรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือนโดยมีเวลาออกดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สิบ ชุดปฏิบัติการชุดละ สี่สิบ คนเพื่อเข้าทำการตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในบ้านพร้อมให้คำแนะนำจุดที่เสี่ยงไม่ปลอดภัยแก่ประชาชนและแจกเอกสารประชาสัมพันธ์เรื่องความปลอดภัยเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและสร้างความอุ่นใจแก่ประชาชนหลังเหตุน้ำท่วมจันทบุรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา